แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
โอ้โหสุดยอดมากนะฮะ กลับมาอยู่กับช่วงที่สองของรายการของเรานะครับอันเดนะฮะต้องขอบอกเลยก่อนที่จะไปดู
ถูกต้องครับผม
เอ็ม วี กันเราต้องมาเจาะลึกกับเพลงอยู่เย็นเป็นโสดกันสักนิดหนึ่งนะครับผม
อ่า อ่ามาพูดคุยกันนิดนึง
ต้องขอบอกว่าพี่หญิงลีเนี่ยซึ่งเพลงต่างๆของพี่หญิงลีที่ผ่านมาดังทุกเพลง เครียดไหมครับกับหากับว่าจะมาหาเจอเพลงเพลงนี้รู้สึกไงบ้างครับต้องทีมครูด้วยครับกดดันไหมฮะ
กดดันไหมครับ
คือถ้าตอนคัดเลือกเพลงนะทุกคนกดดันหมดเลยทั้งค่ายเลยนะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ทุกท่านเนี่ยค่ะเพราะว่าการลงทุนหรือการโปรโมทใดๆก็ค่อนข้างที่จะอยากให้สมบูรณ์ทีนี้ในส่วนของหญิงลีก็เลิกเครียดแล้วเพราะว่าจบการคัดเลือกเพลงจบการถ่าย
อืม
music เอ็ม วี ทุกสิ่งอย่างเหมือนที่หญิงโพสต์ใน ไอ จี ไปว่าหญิงหายเครียดทุกสิ่งอย่างแล้วเหมือนมรสุมที่เราทำทำให้เราไม่สบายใจหรือเครียดน่ะมันผ่านไปแล้วฉันจะลันลาฉันจะ happy มีความสุขผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามเราจะต้องยิ้มแล้วเราจะต้องไม่ไปคำนวณว่าไม่ไปคำนึงว่าโอ๊ยไปคาดหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรไม่แล้วนะทุกทุกวันนี้ happy กับ กับ กระแสตอบรับในอนาคตแล้วค่ะ
อืมเอาละฮะพูดถึงโปรดิวเซอร์และครูเพลงได้ข่าวว่าเป็นครูโปรดิวเซอร์ครูเพลงแล้วก็เป็นที่คู่ใจเลยใช่ไหมครับคือใครครับ
อืม
ถ้าเป็นเนื้อเพลงค่ะสำหรับ เพลงอยู่เย็นเป็นโสดก็คืออาจารย์บอยเขมราชนะคะหรือว่าอาจารย์สิทธิพิเศษต้นคำนะคะคนเดียวกัน
ครับผม อืม ครับ
ถ้าเป็นดนตรีเรียบเรียงออกมาจังหวะเด้งโจ๊ะโจ๊ะก็ท่านเดียวกันก็คืออาจารย์สวัสดิ์สารคามจ้า
ครับ โอ้โหสุดยอดมากเรียกได้ว่าเป็นโปรดิวเซอร์และครูเพลงที่คู่ใจกับพี่หญิงลีเลย
อ่า
นะฮะสุดยอดมาก
ตอนที่ได้โจทย์เพลงเนี่ยครับเอ่อการบ้านเยอะไหมครับยากไหมครับรู้สึกไง
คือได้โจทย์เพลงเนี่ยนะคะเพลงก็จะถูกคัดเลือกมาจำนวนเยอะมากนะคะ
อืม
ซึ่งท่านที่เลือกบทเพลงอยู่เย็นเป็นโสดมาเพื่อโปรโมทเป็นเพลงแรกในอัลบั้มสองหญิงลีก็คือ เจ้านายของเรานะคะคุณกฤษทอมัสเนี่ยท่านก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจทุกๆรายละเอียดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลงดนตรีลีลาการร้องใดๆฟังท่านรายละเอียดเยอะแล้วก็ต้องแก้ไขนะคะตรงนี้ก็เลยไม่ใช่เครียดแต่เฉพาะนักร้องแล้วก็ครูเพลงเท่านั้นนะคะ
อืม อืม
<laughs>
เจ้านายของเรานี่ก็เครียดเหมือนกัน
ครับผม
อืม
ดังนั้นแล้วก็ ทุกคนก็คงที่จะคิดเหมือนหญิงว่าเสร็จงานแล้วสบายใจแล้ว
อื
อ่า
นะคะตรงนี้ต้องขอบคุณที่พี่ติมากๆเลยนะคะคุณกิตธอมัสขอบคุณมากเลยค่ะ
ม
อ่าก็ตอนตอนเข้าห้องอัดเป็นไงบ้างครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับเข้าห้องอัด
อืมนะฮะ
เข้าห้องอัดหญิงลีก็ต้อง alert ต้อง
อ่า
สนุกต้องม่วน
เพลงมันสนุกอะนะ
ใช่เพราะว่าคือเราจะไปเครียดตามกระแสสังคมหรือเรื่องราวส่วนตัวไม่ได้นะคะบรรยากาศของความแซ่บในเนื้อเพลงเนี่ยเราจะต้องตื่นเต้น
อ่า
alert สนุกสนานร้องไปจินตนาการว่าเรากำลัง คนกำลังฟังเพลงเราจำนวนเยอะมากนะคะเราจะทำยังไงให้คนฟังเพลงสัมผัสกับลีลาของเราเหมือนเรากำลังมีความสุขดังนั้นแล้วไม่มีคนเห็นหน้าหญิงลีนะ
อืม
ครับ
ฮะ
ตอนอยู่ในห้องอัดแต่หญิงก็ยิ้มไปเต้นไปร้องไปเหมือนมีคนดูอยู่นะคะน้ำเสียงก็เลยออกมาเหมือนกับหญิงอ่ะกำลังยิ้มกำลังลันลากำลังสดชื่นนะคะให้เหมือนเนื้อเพลงที่แบบว่า
อืม อืม
สวยเลิศเชิดโสดเข้าไว้
อืม
นี
ว้าเป็นไงฮะ
่
สุดยอด
แล้วเพลงแล้วเพลงอยู่เย็นเป็นโสดเนี่ยครับพี่หญิงลีจะตีความมันออกมาเป็นยังไงฮะ
ก็คือเพลงนี้ค่ะเป็นเนื้อหาของสังคมนี้ยุคนี้สมัยนี้ซึ่งเราก็ต้องการความรักแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราโสดอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงกับความโสดของเราให้มีความสุขใช่ไหมคะเหมือนที่หญิงลีพูดประจำว่าทำชีวิตให้มีความสุขแม้จะมีทุกข์บ้างก็ช่างมันเพราะว่าฉันเป็นหญิงล้านลาโ
ครับ
อ่
อืม
สด
า
โอ้โห
มีความสุขกับการ เป็นโสดก็คือเราต้องทำใจให้อยู่เย็นเป็นสุขคำนี้ก็เลยมีคำว่าโสดเข้ามาแทนสุขก็คืออยู่เย็นเป็นโสดนะจ๊
อืม อ่าเห็นเห็นชอบด้วย
อ่า
ะ
ไหมฮะโอ้โหสุดยอดมาก นะครับผมพี่หญิงลี
ใครโสดบ้างคะเสียงเซ
ใครโสดบ้างฮะยกมือฮะ
อุ้ยเออ
ไม่มีเลยนะฮะแปลว่ามีเจ้าของหมด
อ้าวอย่างงี้ใครไม่โสดบ้างคะ เงียบไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปพี่โสดหรือไม่โสดครับผมตรงนี้
งง
อ่าพี่หญิงลีมาพูดถึงเรื่องเพลงกันสักนิดหนึ่งนะฮะต้องขอบอกว่าเวอร์ชัน lyric เนี่ยยอดวิวนี่ทะลุไป ห้าแสนสามหมื่น
อ่า
แล้วครับผมล่าสุดเพิ่งเราเพิ่งไปดูมากระแสเวอร์ชัน
ค่ะ
lyric เป็นไงบ้างครับพี่หญิงลี
แสนสี่แล้ว
คือความจริงเขารอ music นะความจริงเขารอ
อืม
เอ็ม วี มานานแล้วนะคะแต่เนื่องจากว่าความลงตัวหลายๆสิ่งอย่างเรายังไม่ได้ปล่อย
ครับ
เอ็ม วี หรือภาพหรือท่าเต้นใดๆคนก็ต้องเข้าไปฟังใน lyric ก็คือเสียงเนาะเนี่ย
อ่า lyric version ครับผม
อ่า
คนก็เข้าไปฟัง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 เพราะว่าเหมือนเอ๊ะกระแสมาสักพักแล้วนะแต่เมื่อไหร่ เอ็ม วี จะมาสักที
ครับ
ตรงนั้นก็เลยทำให้ยอดวิวในเสียง lyric เสียงร้องเฉยๆเนี่ย ก็ก็มีคนตอบรับเยอะ
อืม
ดังนั้นแล้ววันนี้ก็คงจะมีคนรอเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับผมแต่ตอนนอกจากพี่หญิงลีนี้ปล่อยกระแส lyric version มาแล้วมีทราบไหมครับว่ามีน้องๆเนี่ยนำไปแกะแล้วมาเล่นแล้ว
อันนี้หญิงยังไม่ได้ค่อยได้ทราบ
นี่เลยวันนี้
แต่ว่า
มีใช่ปะ
ผมเลยไปหามาแล้ว
รู้รู้ว่ามีบ้างนะคะ
ผมไปหามาแล้วน้องๆเป็นเด็กประถมจากโรงเรียนทรัพย์ภูลพานคำปลาหลายหนองผักแว่นนะครับ
จ้ะจ้ะ
ผมขออีกรอบได้ไหมครับ
จังหวัดขอน รอบเดียวพอครับผมยากครับ <laughs> จังหวัดขอนแก่นนะครับน้องๆเนี่ยเขาเอาเพลงไปเล่นในงานกิจกรรมดนตรีเพื่อประชาชนครับผมผมมีคลิปให้พี่หญิงลีชมด้วยเดี๋ยวชมกันเลยครับ
อ่า
อยากเห็นจัง
เออ
ตัวเล็กๆเอง
นี่เด็กใช่ไหม เด็กประถม
โอ้โหสุดยอดมากนะฮะ
เมื่อกี้ดูแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกมันค่ะ
มันมันนะฮะเมื่อกี้
<laughs>
เอ๊ะเมื่อกี้น้องๆเด็กนักเรียนประถมใช่ไหมคะ
จังหวะเร็วมากเลย ประถมครับผม
ใช่ประถมครับ
มีผู้หญิงด้วยเล่นดนตรี่เล่นกีตาร์
ใช ใช่ครับผม
น่ารักมากประทับใจมาก
เก่งเนาะเด็ก
อ่
เก่งมาก
สมัยนี้เก่งมาก
านะฮะต้องขอบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานฮะการกระแสการ cover เกิดขึ้นแน่นอนหลังจากที่ปล่อย
อ่า
เอ็ม วี ตัวนี้ไป
ท่าเต้นมาแล้วนะ
ถูกต้อง
ถ้าเต้นยังไงครับหญิงเล
อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ แฮ่
อย่าง อย่างงี้ อย่างงี้ใช่ไหมครับ
อย่างนี้เหมือนปลาไหลยังไงก็ไม่รู้นะเหมือนคนโสด
เมื่อวานเมื่อวานประทานโทษฮะพี่หญิงลี
<laughs>
เมื่อวานพวกผมสองคนเต้น พี่เขาบอกว่าเต้นอย่างนี้ พวกผมมายืนเต้นกันอยู่อย่างนี้ครับ
ไม่ได้
ไม่ใช่นะฮะ
ทำยังไงก็ได้
อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าประมาณว่าเหมือนปลาไหลเล็ก
ครับผมอ๋อต้องมือต้องมือต้องอ่
อ๋
ๆเหมือนปลา
าเป็นปลาไหลสักนิด
อ
ไหลนิด
หนึ่งนะ
เมื่อ
นึง
ฮะ
วานก็จะเป็นฮีโร่ให้ได้เลยอะ
อื
ได้อย่างแล้วแต่เลยเพราะว่าเนื้ออ่าเพลงนี้จะเน้นไปที่เนื้อเพลง
ม ครับผม
นะคะ
อย่างที่พี่หญิงลีบอก
แล้วก็บรรยากาศของสีสันของสังคมยุคนี้นะคะ
อืม นะฮะ
เพลงอยู่เย็นเป็นโสดเนี่ยครับเอาไปโชว์ที่ไหนยังบ้างยังครับ
โอ้หญิงร้องหน้าเวทีแล้วค่ะ
อ๋
อ๋อร้องเหรอครับ
เก็บกดนะคะสามปีผ่านมายังไม่ได้ร้อง
อ
<laughs> กระแสเป็น
<laughs>
ยังไม่ได้ร้องเพลงอัลบั้มใหม่เลย
ไงบ้างครับ
อา
นะกระแสกระแสคนก็เต้นค่ะเพราะว่าจังหวะมันจะเหมือนสไตล์ โจ๊ะโจ๊ะเบาๆไม่ไม่ไม่
อ่า
อืม
ไม่หนักหน่วงไม่เครียดอะค่ะ
ไม่หนัก ครับผม ผมก็เลยไปเก็บภาพมาเช่นกันครับผม
คือสบายสบาย
อ้าวมีภาพ
เดี๋ยวมีคลิปให้ชมครับผม
เลยคะ
มาคลิปมา
มา
ที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ย
เลยฮะ อันนี้เป็นที่งาน งานเทศกาลหาดวังโกจังหวัดมหาสารคามโอ้โห
อื ม
นะฮะ
อุ้ยนานแล้วนะ
อืม
อันนี้หญิงไรหญิงลีใส่เสื้อสงกรานต์ด้วยนะ
อ๋อ เป็นเสื้อสงกรานต์ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
โอ้โห นะ ก็เป็นภาพกระแสเป็นไงบ้างครับพี่ พอเราได้ออกไปร้องตามงานต่างๆเนี่ย
คะ
คนเริ่มร้องตามได้ยังไง
มีคนร้องได้ไหมครับ
ตอนนี้มีคนเริ่มร้องร้องได้เยอะแล้วนะคะเพราะว่ายอดวิวของเสียงร้องก็เยอะเนาะไลลิกก็คือ
ครับ
อืม
สี่แสนกว่านะคะนี่คนนี้ร้องได้เยอะเลยเนี่ยค่
อ่
อ๋อสักหน่
ะ
า
อยไหมครับสนใจจะร้องสักหน่อยไหม
นะ
<laughs>
<laughs> แล้วหน้าเวทีตอนนี้คือหญิงร้องทุกๆเวทีแล้ว
โอ้โห ครับ
ครับ
นะคะเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าอะไรก็ได้ขอให้เต้นมีความสุขสนุกสนาน
อืม
ตรงนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบรับอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องแบบว่าไป
ครับ
มีกฎเกณฑ์อะไรมากมายค่ะม่วนหลายสนุกสนานจ้า
อืม อ่าวันนี้
อ่า
ม่วนหลายนะฮะ เมื่อกี้อันเดสเห็นพี่หญิงลีเขาสอนท่าเต้นแล้ว
ค่ะ จ้ะ
ครับ
มีครูเป็นฝรั่งด้วย ครูเซเว่น
สุดยอด
อ่าครูสเวน
นะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
พี่หญิงลีช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับ กับการต้องให้ครูเซเว่นแนะนำท่าเต้นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยครับผม
ถ้าถามหญิงลีนะคะตอนแรกค่อนข้างกลัวเพราะว่าเอ๊ะครูเซเว่นนี่คงจะวุฒิภาวะสูง
ครับ
อืม
ลักษณะว่าคงเป็นคนน่ากลัวหรือเปล่าใจดีก็เข้าไปดูประวัติบ้างอะไรอย่างนี้ในในข้อมูลส่วนตัวนะคะ
ก็น่ากลัวฮะ ครับผม อืม
อืม
อ๋อเขายังอายุไม่มากพอได้มาสัมผัสก็รู้สึกว่าครูเซเว่นน่ะวัยรุ่น
ยังไม่มาก ครับ
นะที่สำคัญคือเขาอายุยี่สิบเจ็ดนะ
อ
อืม
เขาอายุน้อยกว่าหญิงลีแล้วเขาบอกหญิงลีก็ถามว่าครูครูคิดว่าหญิงอายุเท่าไหร่เขาบอก
ืมนี่มีภาพครูเซเว่น
twenty-five อยู่
อ่า
twenty-five โอ้โห
twenty-five เขาบอกว่าหญิงอายุยี่สิบห้าหญิงหญิงก็ดีใจนะหญิงบอกว่าฮ่าฮ่าหญิงลีสามสิบสองแล้วนะ
<laughs>
เขาก็เลยบอกว่าโอ้
อา
you baby you freshie น่ารัก
อื
อ่า
ก็เลยดีใจ
มนะ
ยังเป๊ะเว้ยอ่ะ
ยังเป๊ะอยู่อยู่นะฮะ
นั่นแหละ
ก็ต้อง
แล้วก็ให้ความเป็นกันเองโดยที่แบบว่าครูอ่าหนูชอบท่าครูทุกท่าเลยมันดูทันสมัยดูล้ำดูดูแบบว่ามีสเต็ปท่วงท่าแข็งแรง
ครับ อืม
แต่หนูอ่ะขอแบบอ่าจังหวะ ปึ้งปึ้งอะไรเงี้ยตึ้งตึ้งเงี้ยค่ะ
ปึ้งๆ อาทิเช่น
อย่างเช่นแบบว่าอ่าตึ้งตึ้งท่าตึ้งตึ้งเขาก็จะใส่ตึ้งตึ้งให้อ่ะ
อ๋อ ตึงๆ นะครับผม
อ๋อเป็นแบบโค้ดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ ๆ ๆตึ้ง
ใช่ค่ะ
ๆ อันเดสลองโชว์ตึ้ง ๆ ของเราเป็นยังไงบ้าง
ประหยัดเลย อยู่ใกล้เกินฮะ <chuckles>
แล้วมีการแชร์ไอเดียกันไหมครับว่าเฮ้ยครูขาหนูอยากได้ท่าเต้นประมาณนี้หรือว่าอะไรเงี้ยมีมีการแชร์ไหมครับ
มีมีมีบ้างค่ะแต่ในส่วนของอ่าที่ทางครูสเวนเขาล็อกมาแล้วเราก็ไม่อยากที่จะไป
ครับ อืม
ก้าวก่ายตรงนั้นเราก็มีแต่ คือเราดูแล้วว่าเพลงเนี้ยเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรเล็กๆบ้างเราก็นำเสนอตอนที่เขาจะจะสรุปเนื้อสรุปแล้วเขาก็โอเคเขาก็เอาไปใส่บ้าง
อาครับอืม ครับ
ท่าหนึ่งสองท่าเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆ
อืม
นะคะ
น้อยๆอานะ
เก็บเก็บเก็บให้หมดอะไรอย่างเงี้ย พอได้ทุกอย่างครบร้องเพลงครบท่าเต้นครบ ถ่าย เอ็ม วี เป็นไงบ้างครับ
จ๋า
วันถ่าย เอ็ม วี ครับบรรยากาศ
วันถ่ายเอ็ม วี นะใช้เวลาทั้งหมดสามวัน
สาม
โอ้
สาม
วัน
ยสามวัน
วันนะคะเปรียบเทียบกับอัลบั้มแรกหญิงลีถ่ายหนึ่งวัน
ครับ อืม
นะคะสิบเพลง
สิบเพลง
โอ้
อัลบั้มนี้หญิงลีถ่ายใหม่เลยแปดเพลงสามวัน
แปดเพลงสามวัน
แปด
ใช่
แสดงว่าต้องขอบอกว่าทุก
เพลงสาม
เหนื่อยไหมใส่ใจมาก
เพลง ทุกเพลงต้องออกมา เป๊ะเวอร์ทั้งท่าเต้นทั้งเสียงร้องใช่ไหมครับพี่หญิงลี
อ่า
ทุกอย่างก็ค่อนข้างคูณสามหมด
โอ้โฮ
ทั้งพลังงานคูณสาม
คูณสามหมด อืม
นะคะไอเดียแล้วก็ บุคลากรในบริษัทแกรมมี่ทั้งครูเพลงทั้งผู้ใหญ่ทุกท่านก็ คูณสามมาหมดเลยนะคะรวม
ครับ
เหนื่อยไหมครับ
ทั้ง รวมทั้งต้นทุนของการผลิตใดๆก็ตามคือคือขอให้เยอะทุกอย่างมาอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบ เราขาดทุนไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนเลยนะ <laughs> คิดแบบบ้านๆเราเลยนะแบบว่าผู้ใหญ่ก็แบบว่าอะไรก็ตามถือว่าเป็นการขอบคุณแฟนเพลงก็แล้วกันสำหรับอัลบั้มนี้เพราะว่าภาพและเสียงที่รอมานานขอให้ทุกคนได้เห็นแล้วรู้สึกว่าโอเคเราตั้งใจทำนะคะอย่างนี้ค่ะ
<laughs> เอาละครับผม อืม ครับ อา เอาละครับผมพี่หญิงลีครับพูดเสียขนาดนี้แล้วผมอยากดูแล้วครับว่าสิ่งที่พี่หญิงลีลงทุนลงแรงไปเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่หญิงลีส่งเข้า
อืม อ่า
เอ็ม วี เลยครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อรอมานานสามปีวันนี้หญิงลีสมหวังดั่งใจที่จะเห็นอัลบั้มสองของตัวเองแล้วดังนั้นขอเชิญชวนทุกคนมาฟังพร้อมกันเพลงนี้ เอ็ม วี Music Video วันแรกของหญิงลีอัลบั้มสองเพลงอยู่เย็นเป็นโสดมาฟังพร้อมกันเลยค่ะ
อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ไม่มีแฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย ไม่ใช่ไม่มีใครเอาแต่เจอขี้เมาเจ้าชู้วุ่นวาย บางดูดีมีสไตล์แต่พอคบกันไปหล่อนกลายเป็นชะนี โสดมานานนมเนโสดซ้ำจำเจก็โอเคดี กลับดึกได้เต็มที่ข้างในไม่มีคำถามกวนหัวใจ ไม่มีแฟนเป็นลาภอันประเสริฐสวยเลิศเชิดโสดเข้าไว้ อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ไม่มีแฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย แฟนจะหาคงไม่ยากก็แค่ผิวปากไม่ยากเลยเชียว เดินห่างดูหนังคนเดียวเขานอนคนเดียวแค่เปลี่ยวหัวใจ ไม่มีแฟนเป็นลาภอันประเสริฐ สวยเลิศเชิดโสดเข้าไว้ อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มีแฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย ไม่มีแฟนเป็นลาภอันประเสริฐสวยเลิศเชิดโสดเข้าไว้ อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มีแฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย แฟนจะหาคงไม่ยากก็แค่ผิวปากไม่ยากเลยเชียว เดินห่างดูหนังคนเดียวเขานอนคนเดียวแค่เปลี่ยวหัวใจ ไม่มีแฟนเป็นลาภอันประเสริฐสวยเลิศเชิดโสดเข้าไว้ อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ไม่มีแฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มี แฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มีแฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย
หญิงลีศรีจุมพลชุดใหม่ชุดที่สองอยู่เย็นเป็นโสด สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ในรูปแบบซีดี มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นร้านซีดีชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สามสี่
โอ้ สุดยอดมากนะฮะ ต้องขอบอกนะฮะเป็นที่แรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมเมื่อกี้ทานโทษนะฮะพี่หญิงลีตั้งใจดูมากนะฮะ
อลังการมากอ่ะ อลังการมากอ่ะ
ผม
ตั้งใจดูเต็มเพลงยังไม่ได้คุยกับใครเลย
เมื่อกี้ผมถามพี่หญิงลีพี่ประมาณนั้นอะประมาณใช่ประมาณนั้น
เออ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 เดี๋ยวค่อยคุยกันนะอะไรเงี้ย
<laughs> นะสุดยอดมากนะโอ้แดนเซอร์ฮะเข้ามาเต้นให้ดูอีกรอบนะ ไม่ใช่นะฮะต้องขอบอกว่าเมื่อกี้องค์ประกอบเสื้อผ้าเพลง
อ่าไม่ได้มีแค่ชุดเดียวนะมีหลายชุดเลยนะ
การเต้นโอ้โหใช่นะถือว่าทุกชุดรับรองว่าสวยทุกชุดแน่นอนนะฮะ
แต่ดูใน
คิดว่าคนตัดต่อคงปวดหัวมากเลยนะคะ
ดูในทีวีหน้าเด็กมากเลยอ่ะ
คงเหนื่อยมาก
อ่าแล้วตัวจริงล่ะครับ
โอ้ย
ก็หน้าเด็กเหมือนกัน
อ้าวพี่อันนี้จะกินอะไรหรือเปล่าครับผมอ่า
ขอบคุณมากค่ะ นี่วันนี้จะเลี้ยงส้มตำนะคะทุกค
เออโอ้โห
น ของแท้แน่นอนเลยค่ะ เรารวมกันที่บ้านเราเพื่อเป็นการฉลองอัลบั้มใหม่สำหรับความสำเร็จในวันนี้ก็แล้วกันมันน่าจะเป็นยังไงกันแล้ว
นะ
แต่เฮามีความสุขวันนี้เด้อ
แล้วแต่ นะ เป็นยังไงบ้างครับพี่หญิงลีกับดู
จ๊ะ
เอ็ม วี เมื่อกี้แล้ว
คือรู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราทำมานะคะ เห็นภาพเห็นอะไรแล้วก็คือความเหนื่อยของเราค่อยหายไปเลยนะ หายไปเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนทุกฝ่ายที่ตั้งใจทำตรงนี้
ครับผม
หญิงลีอยากจะให้ทุกคนได้เต้นได้สนุกสนานกันค่ะ เพลงนี้เห็นแค่หนึ่งเพลงยังขนาดนี้ ถ้าเห็นอีกหลายๆเพลงก็คง happy มากมายเช่นเดียวกันค่
อ่า
โอ้โหสุดยอดครับต้องตบมือฮะโอ้โ
ะ
อ่า
หสุดยอดมาก
เพลงนี้ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สามสี่นะครับผม
ครับผม YouTube วันนี้นะฮะ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official นะฮะสามารถเข้าไปดู เอ็ม วี นี้ได้แล้วนะครับตอนหกโมงครับผมหลังจากจบรายการของเรานั่นเองนะครับ
กี่โมงครับ อ่า
วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้วันวางแผง ซี ดี ด้วยนะครับผมมายังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับผมแต่ช่วงนี้ครับอันเดสได้เวลาที่เราจะมาเล่นเกมกับช่วงครับช่วง For Fan
อ่า ครับผม โฟเฟน
คีฮกเบเบอะคีฮก
For Fan
คีฮกตาลาลาคีฮกเบเบ
โอ้นะฮะอันเดสครับผมขอเกมนะครับพี่ๆครับผมเอาละครับอันเดสวันนี้เป็นเกมยังไงนะ
ครับ อันนี้ให้กินใช่ไหมฮะ
ครับผมกินน้ำจนหมดนะครับผมให้อันเดสกินคนเดียวจะบ้าหรือเปล่าไม่ใช่เป็นเกมที่เราจะจับขึ้นมา
เฮ้ย ไอ อ่า
แล้วจะมีตัวโน้ตให้พี่หญิงพี่หญิงลีร้องเพลง
อ๋อ
เออมันจะเป็นร้องแบบถูกกับแบบผิดแค่นั้นเองนะฮะเดี๋ยวเรารับสายกันก่อนเลยครับ
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเสียงดังเสียงดังสักนิดนึงเนาะ
ชื่ออะไรครับ
แป้งค่ะ
คุณแป้งอ่ะให้พี่หญิงลีทักทายคุณแป้งหน่อยฮะ
จ้าคุณแป้งสวัสดีนะคะอยู่ใสเนาะอยู่ไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะ อยู่อุบลค่ะ
อยู่บนนะฮะ
นั่น
ฮะพูด
เว้าอีสานน้ำน้อยได้บอ <laughs> ได้
ได้อยู่จ้า
จ้า
อ่าได้อยู่จ้านะฮะ
สบายดีเนาะจ้าเนาะวันนี้หญิงลีเปิดอัลบั้มใหม่ค่ะดีใจมากเลยที่โทรมานะคะ
ค่ะ
จ้า
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ดู เอ็ม วี ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะ
สนุกค่ะ
สนุกนะครับผมอ่ะคุณจะพร้อมที่จะเล่นเกมกับพวกเราหรือยังครับ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวจะให้เดฟเป็นคนจับไข่ข้างในนะครับผม
ข้างในฮะ
จับไข่ในนั้นครับทะลึ่งอีกแล้วทะลึ่งอีกแล้ว สองใบนะครับอันเดฟ
โอเค โอ้โหเย็นมากเลย
เรื่องล้วงเรานี่ถนัดมากเลยครับผม
สองใบใช่ไหมคะ
โอ้โห
เบอร์สามครับผมอ่า
เบอร์สามนะฮะอ่าเบอร์สามนะครับ เบอร์สามนะครับอันแรกนะฮะ
ฟวบ อ่า
ปูปูเย็น
ปู่เย็นเป็นโสดอย่างนี
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่มั้นต้องจับให้สองอัน
ไม่มี
เบอร์สี่เบอร์สี่
อ๋อเบอร์สี่
อ่ะ เอาละครับผมเอาละครับผมงานนี้แหละครับเจ้าของเพลงจะโกรธก็ตรงนี้แหละ
แอบกินคนเดียวอย่างนี้
เอาละครับผมเดี๋ยวให้พี่หญิงลีร้องให้ฟังนะฮะว่ามันเป็นเนื้อเพลงที่ถูกต้องหรือว่าผิดแค่นั้นเอง
ไม่มี อ๋อ
นะฮะโอเคไหมครับผม
ให้หนูร้องตามนี้
ใช่ครับผมแล้วมันให้ให้ให้ทายว่าถูกหรือผิดครับ แค่นั้นเองยากไม่ยากเลยไม่ยากเลยถูกหรือผิดแค่นั้นเอง
อ่ะ งั้นขอตั้งใจอ่านนะ เอาตอนไหนคะร้องเลยไหมเห็นมากมายค่ะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
พร้อมเลยใช่ไหมคะ
ครับผมพร้อม
พร้อมครับผม
อ่ะหญิงร้องให้คุณแป้งฟังที่อุบลนะคะแล้วทุกคนฟังพร้อมกันนะคะแล้วคุณแป้งนี่ทายว่าถูกถูกหรือว่าถูกเหมือนบอ
ไหมฮะ ใช่ถูกหรือว่าถูกหรือถูกหรือไม่ถูกแค่นั้นเองครับ
อ่า พร้อมอ่ะอยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มี แกก็ไม่ตายใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ถูกหรือเปล่าเอ่ยคุณแป้ง
ครับผมอ่าต่อครับ
อ่ะ ต่อนะ
ครับ
แอบกินคนเดียวอย่างนี้
กินคนเดียวด้วยนะครับ
ไม่มีสเลอปีกระจาย
อร่อยกันเลยทีเดียว ตรงนี้นะตรงนี้ชอบใจแฟนคลับชอบใจมากเลยใช่ใช่ถูกไหมครับคุณแป้งถูกไหมฮะ
ผมว่าถูกนะ
คุณแป้งครับ
ไม่มี
ค่ะ
แกก็ไม่ตาย
ไม่ตายครับผมคุณแป้งถูกไหมครับเมื่อกี้ที่ผิงนีร้อง
ผิดค่ะ
ผิดใช่ไหมครับเป็นคำตอบที่ง่ายๆเลยครับถูกแล้วครับผมคำตอบที่ถูกครับเดี๋ยวพี่หญิงลีร้องที่ถูกต้องเลยครับ
นั่น อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มี แฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียวอย่างนี้ ก็ดี happy จะตาย
เอ้
เอ
รับเสื้อไปเลยเนาะยินดีด้วยเป็นเสื้อของพี่หญิงลีนะครับผมแบบพิเศษเลยนะฮะ
อ่านี่นะครับผม
โอ้โห
รับไปเลยนะยินดีกับคุณแป้งด้วยเนาะ
ขอบคุณนะคะ
อ่าขอบคุณคุณแป้งมากๆนะครับขอบคุณมากครับนะฮะเมื่อกี้ก็เป็นสายเล่นเกมของเรานะครับผมกับเพลงอยู่เย็นเป็นโสดนั่นเอง
ขอบคุณมากเลยอันนี้เสื้อที่แบบตอนแรกก็จะเป็นทีมงานใส่
อ่า
ครับ
เท่านั้นนะคะเป็นชื่อว่า Miss Lee Band
อืม
อืม
ทีนี้แฟนคลับก็เลยบอกว่าอยากจะใส่ด้วยก็เลยตัดคำว่าแบนออกก็เลยแฟนคลับก็เลยอ่ะใส่
ครับ
มิสลีนี่
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ
ก็กลายเป็นตัวนี้อ่า
อืม
จ้ะ
ครับผมแล้วมีพิเศษตรงไหนไหมครับพี่หญิงลีครับตัวนี้แขนเสื้อครับแขนเสื้อ
จ๋า อ๋อแขนเสื้อค่ะก็คือว่า
แขนเสื้อ
มันจะเป็นสีเทาผิดผิดตัวฮะ
เออเติมเติมสีเทาเข้ามาเพราะว่าถ้าสีมืดอย่างเดียวสีดำอย่างเดียวก็จะ
นี่นี่นะผมชี้ให้ผมชี้ให้ อ่า
อ่า
ดูบรรยากาศดูมันเศร้าๆไปหน่อยไงใช่
สีดำมีเยอะแล้วไงคนใช้เยอะแล้วนี่
อืม หลายหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะใส่อย่างนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมีตัวแบบให้ดูครับเชิญครับพี่ครับ <laughs> นี่ฮะ
อ่า
ได้นะ
มาเร็วครับพี่ครับผม
อ่ะมาเลยค่ะคนนี้เหรอ
อ่านี่นะฮะ
ได้นะคนนี้มาได้ลุกลุกยืนเลย
มาครับผมมาครับ อันนี้ฮะนะครับผมอ่ะพี่ครับเชิญครับผมอ่าอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
มาเลยค่ะ อ่ะยืน โอ
นี่นะครับผม้ไงเป็นอย่างนี้นะครับผม คือจะเป็นตรงแขนนี้นะฮะปกติก็จะเป็นอ่านี่พับให้เลยนะ
เหรอ คนนี้ไม่ได้กินข้าวมาเหรอคะ เราไปกินบ้านพี่หญิง อันนี้อ๋อพี่หญิงทำส้มตำให้กินนะอ่าได้ได้ได้
เรากินส้มตำ
อ่าก็เป็นประมาณนี้
คือ เสื้อก็จะประมาณว่าต้องพับแขน
ครับผม
คือไม่ใช่นักเลงนะแต่ว่าถ้าไม่พับแขนมันก็จะดำล้วน
อ่า อ่านะฮะดำล้วนครับผม
เศร้าจากหน่อยหนึ่งเด้อเศร้าจากหน่อยหนึ่งเด้อนี่ล่ะ
อ่าก็ยังพับแขน
โอ้ย
อันเดสเป็นอะไรเนี่ยขอบคุณมากนะโอ้
น่ากลัวจัง
น้อง
ผมจับแขนมอง
โห
ทราย
แล้ว โอ้
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะแต่ตอนนี้ครับเราไปอัปเดตข่าวสารกันกับช่วงแฟนติดข่าวครับ
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว หลังจากที่ได้ชมมิวสิกวิดีโอแบบเต็มๆกันไปแล้วนะครับสำหรับอัลบั้ม ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์เพลงของฉันเพลงของเธอเพลงของเรา งานนี้เลยเอาใจแฟนเพลงอย่างต่อเนื่องนำภาพบรรยากาศในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมาฝากแฟนๆให้ได้ฟินกันทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังครับจากสี่ศิลปินนำโดยเอิญสุรัติการปวรีพรพิมลเต๋าภูสินและมิวออนพัสยาครับ
คนดีอย่างเธอที่เป็นเซเว่นไม่มีให้ซื้อ สรุปได้ก็คือเธอโดนใจกัน วันนี้ที่เราไม่เจอถ้าเสียงเธอเรียกชื่อฉันเธอได้ยินบ้างไหม เสียงหัวใจ ของใครคน หนึ่ง แอบกระซิบ ว่ารักเธอ
หรือจะนั่งเก้าอี้เหมือนตอนนั้นแค่แบบเงยหน้ามองแล้วแบบ มองแบบลุกเปิด
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋า